ทำไมอิสลามถึงกราบไหว้พ่อแม่ตัวเองไม่ได้ทั้งที่เขาคือผู้ให้กำเนิด
การกราบไหว้บูชาเป็นสิทธิของพระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่สิ่งอื่นใดนอกจากพระองค์ พ่อแม่เนี่ยกอดได้
เคารพ
เคารพได้อันเนี้ยทำกับพระเจ้าไม่ได้ แต่บูชาเนี่ย ทำได้แต่เพียงพระองค์บูชาแปลว่าอะไรคุณต้องไปหาความหมายใน dictionary ก่อนบูชาสักการะบูชาเนี่ยสำหรับผู้ที่ เหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อแม่เราก็เป็นมนุษย์เท่านั้นเอง มีข้อบกพร่อง มี กิเลส มีตัณหา มีความผิดพลาด ท่านรักกันแล้วก็ ด้วย ความต้องการทางร่างกายจึงทำให้เกิดเราขึ้นมา แล้วก็เลี้ยงดูด้วยความรักเรา ใช่แต่ท่านก็ยังเป็นมนุษย์ เขาแค่สืบพันธุ์แล้วก็ออกเรามาเท่านั้นเองเราให้ความเคารพรักกตัญญูที่ท่านเลี้ยงมาเนี่ย อันนั้นน่ะสมควรแต่บูชาเนี่ย คือผู้ที่ให้วิญญาณ ให้โลกนี้อากาศ ทุกอย่าง แล้วก็ควบคุมทั้งหมดที่เรามีนี่คือผู้เดียวที่เราบูชาผู้ที่กำหนดสิ่งที่จะเกิดต่อไปในอนาคตคุณในทุกวินาทีข้างหน้าเนี่ย นี่คือผู้เดียวที่ต้องบูชา คุณต้องแยกแยะระหว่างเคารพกับบูชาสองคำนี้ออกให้ได้ บูชามีแต่เพียงพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่เรามีสิทธิ์ที่จะถูกบูชาแต่เคารพเนี่ย รองจากพระเจ้าเนี่ยคือแม่ แล้วก็แม่ แล้วก็แม่ แล้วก็พ่อ ท่านนบีโมเสสสั่งงี้ แม่สามครั้งแล้วก็พ่อความสำคัญ ศาสนาอิสลามศาสนทูตบอกว่าสวรรค์อยู่ใต้เท้าแม่ แปลว่า แม่เราต้องดูแลอย่างดี
ไม่ได้ให้กราบ
ไม่ได้ให้กราบแปลว่าดูแลอย่างดีเราจะได้สวรรค์ง่ายๆนะถ้าแม่เราพอใจพูดง่ายๆสวรรค์อยู่ใต้เท้าแม่ แต่ไม่ได้บอกให้บูชาพ่อแม่เราให้สวรรค์เราไม่ได้
ผู้ที่อยู่สูงสุดเนี่ยเรากราบ
ใช่
ผู้ที่เป็นแม่ดูแลเรากำเนิดเรามาเนี่ยเราดูแล มันหน้าที่คนละหน้าที่กันแล้วเราบัญญัติตรงนี้ด้วยนะ ให้ดูแล
ดูแล
ไม่ใช่คุณ ปีหนึ่งมากราบทีวันที่12แล้วก็ที่เหลือ
ไม่เคยเห็นหัวเลย
กูไม่สนใจเลยหรือเถียงฟังไม่คำไม่ตบฟากแล้วก็ทำเขาเสียใจร้องไห้หรือทำคือ
อันนี้ point นี่ดี point นี่ดีด้วยเพราะว่า เราแสดงถ่ายโซเชียลมีเดียแล้วก็แสดงให้โลกเห็นนะ วันแม่มาถึงกราบแม่ บูชาแม่ ให้คุณผู้ชมเลือกนะกับอีกคนนึง ไม่กราบแม่ไม่บูชาแม่
ถ้าเราเป็นแม่นะถ้าเราเป็นแม่
แม่มีคนสองคนคนนึงวันแม่มาถึงกราบแม่ถ่ายโซเชียลมีเดียดูรักมากเอาดอกไม้มาไหว้จูบเท้าแม่เลียอะไรก็ได้อ่ะ หนึ่งคนอีกคนนึงวันนี้ไม่มา แต่วันอื่นเนี่ยพาแม่ไปเที่ยว นวดเท้าแม่ ดูแลแม่โทรหาแม่ทุกวันทำงานแล้วก็แม่ป่วยพาไปหาหมดเลยไม่เคยทิ้งเลยดูแลแม่ที่บ้านกินอย่างดีใครขึ้นเสียงกับแม่โดน สองคนเนี่ยคุณคิดว่าใครเนี่ย กตัญญูกว่ากัน แล้วคิดว่าอันไหนเป็นกิริยาที่สมควรกว่ากันถามหน่อยดิ คนกราบเท้าแม่ แต่แม่ง ทั้งปีไม่เคยอยู่นะ แต่อีกคนนึงไม่กราบเท้าแม่ เพราะว่าไม่บูชา แต่ดูแลแม่ตลอดเวลาคนไหนที่มันกตัญญูผมถามหน่อย ไม่รู้คุณคนที่อยากให้ นั่นก็อาจจะบอกว่าคนกราบเท้ากตัญญูผม
ก็ถ้าคิดได้แค่นั้น ก็ใช้ชีวิตแบบนั้น
ถ้าผมไปถามแม่สองคนนี้นะ แม่คนที่ถูกกราบเท้าบอกเตะหัวมันออกมาดีกว่า ไม่ต้องมานั่งกราบกูหรอก
คือ ถ้าผมเป็นแม่นะ ผมจะเขินนะมีใครมากราบเท้าผมอ่ะคือ ถ้าความเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการให้คนมาบูชาเราอ่ะ เราจะไม่อยากให้เขาทำ
ผมเห็นหลายคนนะพ่อแม่ลูกกราบเท้าเนี่ย
อ่า
ผมดูหน้านะผมชอบอ่านหน้าคนนะ
อ่าอ่า
คือผมรู้เลยว่าพ่อแม่แล้วมีกล้องมันกล้องมาอยู่ไง
อ่าอ่า
เขาชอบทำโชว์กล้องหลังๆกราบเท้าแล้วก็โอ้ลูกพ่อแม่
อืมอืม
มึงไม่เคยอยู่เลยฮะ คือผมดูหน้ารู้ไงคือผมดูหน้ารู้ไงใช่ป่ะคือแบบกูต้องทำเพื่อมึงจะได้ดังคนจะได้รักมึงมีตังค์ ก็มันแค่นั้นนะ
ทำ ทำไมเนี่ย
ไม่ไอ้แป้ก็เล่นด้วยไง
อ่า
แต่รู้ว่าลูกไม่เคยอยู่กับกูเลยแม่งแต่ว่าทำให้หน่อยลูกมึงจะได้มีตังค์คนเขาดูจะรักลูกกูออกทีวีมันก็แค่นั้นแหละ
อ่าอ่าอ่า คืออย่างน้อยอ่ะ มันยังมาทำแบบนี้สักวันหนึ่งแสดงว่า ก็ยังดีกว่าไม่มาเลยวะอะไรแบบเนี้ย
ไม่แม่มันรู้ทำโชว์กล้อง
เออเออ
แม่มันก็รู้
ทำโชว์กล้องทำโชว์แม่ ทำ
ทำให้คนรู้เหมือนก็รู้ว่าเราเนี่ยรักแม่โชว์กล้องให้คนเราจะเป็นลูกกตัญญูแล้วเขาจะได้
อ่า
แฟนคลับจะได้ตามเราต่อแค่นั้นเองแต่
อ่า
ไอ้เรื่องความรักเรื่องใส่ใจเนี่ยมันแสดงกันไม่ได้มันดูการกระทำนะครับ